ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับ
มาครับมาร์ค สมเกียรติครับสมเกียรติ
โหฝุ่นเต็มเลย วันนี้เราอยู่ต่างจังหวัดนะ ครั้งแรกที่เราจะไปดู MotoGP กันนะครับทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็อยู่สุรินทร์แล้วเดี๋ยวเราจะขับรถจากแถวสุรินทร์นะครับไปบุรีรัมย์ ครั้งแรกกับประสบการณ์ดู MotoGP ที่สนามนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะแล้วเดี๋ยวเรา ไปดูบรรยากาศในงานกันกับตอนขับรถกันนะครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยครับ ไปละเอ้ยไม่ไปละ ไปเจอกันมันไปชมบรรยากาศสิเออ ไปไปตื่นเต้นนิดหน่อยครั้งแรกในชีวิตไป
วันนี้ก็เป็นวันที่แข่งจริงนะทุกคน วันอาทิตย์ ไม่ใช่เอ่อ sprint race นะ วันนี้จะเป็นวันที่แบบว่า full race แล้วครับ
อืมเท่จัง โห ท่อรูเบอร์เริ่ม
โอ้โหไวจังอ่ะพี่ ขับตามพี่เขาดีกว่า โอ้ร้อยหกสิบเลยเหรอเนี่ย เร็วจัด แต่ในโค้งน่าจะเข้ายากนะ ดูจาก กลัวติดกล่อง วันนี้เราก็มี น้องอาวันอีกคันมาด้วยนะ มาจากกรุงเทพด้วยกันนี่แหละ รถหน้าที่เขาโค้งแบบเราไม่ได้นะทุกคน เข้าแบบ high speed อ่ะเขาต้องช้าๆนะครับ เพราะว่า ถ้าลงลึกติดถังแน่ เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดที่ทำงานของแม่ผมนะครับ แล้วเดี๋ยวนั่งรถรถเมล์บริการฟรีนะครับ มาสนามเอานะครับ เพราะสนามที่จอดมันร้อน โชคดีที่แม่ผมทำงานอยู่บุรีรัมย์นะครับ ก็เลย ได้ที่จอดดีหน่อยนะใกล้สนามด้วยไม่ไกลมาก โอเคเดี๋ยวเราตัดไปดูบรรยากาศดีกว่า ระหว่างนั่งรถเมล์มาสนามนะครับไป
เมย์ไปนะครับบริการฟรีจากทางบุรีรัมย์นะครับ ขึ้นไปถึงสนามได้เลย นะครับ เพื่อนเพื่อนบอกว่าไม่อยากเอารถไปจอดที่สนามร้อนๆนะครับก็มาจอดอยู่นี่ได้เอ้ยจอดอยู่รอบๆสนามได้นะครับ ก็จะมีรถบริการฟรีถึงที่สนามเลยนะครับ แอร์เย็นๆครับนั่งสบายๆ ไม่ต้องเอารถไปจอดร้อนๆนะครับผมแนะนำแบบนี้นะใครจะมา ถึงสนามแล้วนะครับทุกคน รถเมล์ก็มาจอดตรงแถวสนามฟุตบอลนะครับแล้วก็เดินเข้าไป เดินเข้าไปอีกนะครับทางนู้น วันอาทิตย์นะครับเป็นวันแบบ full race นะครับ full race ก็ กี่รอบนะยี่สิบหกรอบยี่จำประมาณยี่สิบหกรอบนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ THAIGP ครั้งแรกของผมนะครับทุกคน ปกติก็ดูแต่ผ่านออนไลน์นะครับอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่บอกว่ามาดูที่สนามนะครับ นี่ก็เป็นเหมือนเอ่อ โชว์รูมเล็กๆของยามาฮ่านะครับทุกคน ก็จะเป็นผู้เอ่อสกูตเตอร์เนาะเป็นสไตล์สกูตเตอร์ครับ นี่ก็เป็นเอ่อยามาฮ่า เอ็น แม็กซ์ นะครับตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับทุกคน นี่ชิวโคตรสูงอ่ะขับน่าจะสบาย เป็นไง นี่แต่งแบบสปอร์ตสปอร์ตนะฮะอันนี้ก็เป็นแบบแต่งแบบแนว touring นะครับเนี่ยมีมี rack มีอะไรให้เนี่ยฮะเป็น rack แบบนี้ ไม่รู้ว่าไม่ผมก็ไม่รู้ว่าติดมาจากโรงงานไหมนะ น่าจะเป็น option เพิ่มเติมนะครับ สวยจัดทุกคน สวยอยู่ ไปเพื่อไม่เสียเวลานะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ บ่ายสองโมงแล้วเพราะว่า full race ของ MotoGP แข่ง บ่ายสามโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องเข้าไปสนาม ก่อนนะฮะ นี่บูยามาฮ่าสกูตเตอร์นะฮะ เอ็น แม็กซ์ นี่ก็เป็นเหมือนลานให้ลองทดลองขับใช่ไหมทุกคนอ่าใช่ เป็นลานให้ลานให้ทดลองขับนะครับสกูตเตอร์ตัวรุ่นใหม่ของเขาคือ เอ็น แม็กซ์ นะครับ นี่จอดเรียงกันเต็มเลยยามาฮ่าล้วนๆ X Max N Max อะไรจอดตรงนี้หมดแล้วฮะ เขาน่าผมคิดว่าคนที่ใช้ยามาฮ่าจะมาจอดฟรีนะแต่ผมไม่ได้จอดไปจอดมันร้อนไงผมเลยไปจอดที่ทำงานแม่นะฮะ ตอนนี้น่าจะแข่งโมโตทูอยู่หรือเปล่านะฮะหรือแข่งจบแล้วก็ไม่รู้ น่าจะใกล้จบครับอ่ายังไม่จบหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ นี่ก็เป็นบูธ อีกอันหนึ่งของยามาฮ่านะครับ นี่ อ่าแข่งจบแล้วนะครับของโมโตทูนะ นี่ก็เป็นบูธยามาฮ่านะครับ นี่ก็เป็นเหมือนยามาฮ่าบิ๊กไบค์ parking นะครับใครที่มีอ่าวเต็ม ใครที่มีรถยามาฮ่ามาจอดได้หรือเปล่าไม่ชัวร์นะครับน่าจะใช่ โอเคไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในงานก่อนดีกว่าตอนนี้ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับไป แล้วก็ป้าย ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ Circuit ที่ biker หลายคนมาบุรีรัมย์ก็ต้องมาถ่ายรูปกับ นี้นะครับ นี่ โยโว้
นี่ก็เป็นบูธ Honda นะครับ
เตรียมตัวนะคะ
เป็นรถไฟฟ้านะ น่าจะเป็นแบบบริการส่งที่สนามนะครับ
ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับกับการแข่งขันรายการ พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับเข้าสู่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับ ไฮไลท์วันนี้อยู่ที่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ
เดี๋ยวเรา
MotoGP นะครับเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ
ไปได้อยู่ไหมครับ
หลายท่านบอกว่าดูถ่ายทอดสดก็ไม่เหมือนกับดูบรรยากาศจริงนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปคันนี้ครับไปลงที่เอ่ออันนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปไปก่อนแล้วกัน
อีกเดินไปเลยค่ะ
รถของชาวบ้านนั่นแหละครับ
ตรงไปตามจุดถ่ายภาพ
เป็นเอ่อ
ขาว side stand จะอยู่ตรง
ของชุมชนเอ่อตนตนตนบุรีรัมย์เอ้ยตนบุรีรัมย์เออถูกต้องครับ ก็ให้บริการนักท่องที่นักท่องเที่ยวที่มาดูรถแข่ง MotoGP นะครับ ก็จะส่งประมาณ อ่าถ้ารถนี้นะ มันจะมีสองประมาณสองเส้นทางครับ ก็คือ จากหน้าป้ายบุรีรัมย์เมื่อกี้นะฮะ ไปลงที่ลายหนึ่งนะครับ ไปลงลายหนึ่งเสร็จปุ๊บ ถ้าเพื่อนๆที่ซื้อบัตร side stand นะครับ ก็จะต่อรถแบบนี้แหละเอ็นหนึ่งไปลงลายสามหรือลายสองอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เป็น stand ของสมเกียรติจันทรานะครับ นักแข่งไทยคนแรกนะครับ ที่ได้ขึ้นเอ่อ MotoGP นะครับ นี่เบอร์ยี่สิบอะคอนโดโลเฮ้ย พูดสวัยเลย เดี๋ยวเราไปลงตรงจุดต่อรถกันครับผมแล้วดูบรรยากาศกันต่อไปก็ลงรถตรงนี้แล้วเราก็ต่อไปลายสามนะครับ เพื่อไปยัง side stand นะครับผม ฝั่งทางตรงยาวนั่นเองครับ ฝั่ง top speed สูงสุดเชิญเลยครับ หารถต่อลายสามครับ ลายสามเจอแล้วลายสามทางนู้นครับไปเราไปต่อลายสามกัน ลายสามคันนู้นใช่ไหมครับ ผมยืนตรงไหนได้บ้างเนี่ย ผมกลัวอ้วกมากเลย เชิญด้านในเลยครับ เราก็จะนั่งรถเนี่ยฮะ ไปเรื่อยจนถึงทางตรงยาวฝั่งนู้นนะ stand เป็น side stand นะครับ ฝั่งนู้น น่าอยู่ทางโซนนู้นนะครับแล้วเดี๋ยวไปชมบรรยากาศทางนู้นกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ถึงบริเวณ side stand ทางตรงยาวนะครับ ก็เดี๋ยวเดินเข้าไปตรวจบัตรแล้วก็เดินเข้าไปนะครับ ทางนี้
มาค่ะ ทางนี้ได้ค่ะ ไม่ต้องแยกชายหญิงค่ะ มาทางนี้ได้นะคะ
อ๋อ ผมลืมดูเลย
ค่ะได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
อ่านี่ครับ ขอบคุณครับ ไป นี่ผ่านเครื่องตรวจแล้วก็เข้าไปครับ เราจะไปนั่งสายสุดมุมโค้ง บริเวณโซนนี้เราก็จะเห็น top speed ของรถแต่ละค่ายนะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณสักสามร้อยสามสิบบวกครับ ก่อนจะเบรกเข้าโค้งสามนะครับ ตรงนี้
เสียงน่าจะแบบว่า เอาเรื่องจัดอะทุกคนตรงเนี้ยนะครับ โซนนี้ฮะ จะเป็น stand ที่เป็นอยู่ตรงทางตรงยาวนะครับ top speed สุดๆจะมาจบประมาณตรงนี้นะครับประมาณสามร้อยสามสิบบวก เดี๋ยวจะไปนั่งหัวโค้ง เราไปดูอาการรถนะเพราะว่าถ้านั่งตรงนู้นนะจะเห็นอาการรถตอนเบรกหนักๆเยอะสุดนะครับ สนามช้างมีเบรกหนักอยู่ประมาณสองโค้งนะครับก็คือโค้งสามตรงนี้นะครับขับมาประมาณสามร้อยสามสิบแล้วก็กดเบรกเทโค้งเข้าไปนะครับแล้วก็โค้งสิบสองโค้งสุดท้ายนะครับ sprint race เมื่อวานนะครับ มาเกวสที่หนึ่งนะครับ เอ่ออเล็ก มาเกวสที่สองเปโก้ที่สามนะครับ top สามก็ประมาณนี้ ที่เซอร์ไพรส์คือ ไอ โอ ครับ ไอ โอ อยู่ที่ขึ้นมาที่สี่เกือบ แซงเปโก้ได้ครับทุกคน ผมว่านะถ้ารถแบบว่าสเปคพอๆกันว่าแซงได้เมื่อวานผมดูอยู่นะครับ รอ warm นะครับ Siding lap ก็คือขับออกจาก pit นะครับวนรอบหนึ่งก็ไปจอดตรง สตาร์ทนะครับนี่กล้องครับกล้องสมเกียรติจันทรา หมด มาครับมาร์ค ไปครับไป ซาโก้ครับ แล้วทุกคนก็จะวนรถไปจอดตรง grid start นะครับ รอเปิดงานเปิดอะไรเรียบร้อยก็ประมาณบ่ายสามถึงได้ถึงได้แข่งกันนะครับ
คุณผู้ชมครับเข้าสู่บรรยากาศครับที่ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับ
รอ warm up ครับทุกคน
พี ที Grand Prix of Thailand
warm up นะนี่คือ warm up
แถวหน้า สามชายครับ แถวที่สองครับเป็นแจ็คเกอร์มิลเลอร์มีอาริโอกุระครับรวมถึงเรโดออฟตอสได้ครับ แถวสี่มีฟาโดควาตาโรโรครับโจนเมีย
แค่ warm up เสียงยังเล้าทุกคน
แล้วก็โยอันซาโกครับแถวต่อไปครับมีฟาบิโอดีเจนาโตนิโอครับแบรดบินเดอร์รวมถึงเฟมินแอดิแก
แนะนำเลยนะใครที่แบบว่าดูออนไลน์ดูทางเน็ตนะ คนละเรื่อง ต้องมาสัมผัสบรรยากาศนะครับ
แถวที่
ถึงว่าในเน็ตอ่ะมันจะเขาเรียกว่าอะไรดูได้ครบทุกโค้งเนาะในออนไลน์มันดูได้ครบทุกโค้งอยู่แล้วแต่ว่าที่เนี่ย
ถัดมาคือแถวที่หกครับลูก้ามารินีมิเกลโอลิเวรามาริบินาเลสครับ แถวที่เจ็ดเป็นอเล็กโคลิ
มันได้บรรยากาศได้อรรถรสที่มากกว่านะทุกคน
อีเนียบัสเตนินีลอเรนโซซาวาโดรีและปิดท้ายกันที่สมเกียรติจันทราครับคนนี้นะครับครั้งแรกครับ
สักครั้งในชีวิตต้องมานะทุกคน ต้องมาสักครั้งในชีวิตนะครับ
ฟาเชโซบาเนย่าครับรถมาจนถึง run-off area ครับเมื่อสักครู่นี้ไปโก้ขึ้นมาอยู่อันดับที่สองตอนนี้คือ
ลาวันครับรอบแรก รอบแรกครับมาร์คนำมาอยู่ครับ
อ๋อ
เสียงโคตรเล้ามาร์คนำอยู่ที่หนึ่งครับ
คะแนนสะสมแม้กระทั่งหนึ่ง ครับฟรานบิเตอร์มาเอ่อมาเรียนเกียร์โตเดียแล้วก็เกียร์บัสเซ่ ดูที่ตอนนี้กับฟรานเชสโกบันดายานะครับมาร์คมาเฟสหายห่วงครับ อยากรู้เหมือนกันนะครับเมื่อวานคุณพ่อเนี่ย พ่อจะกอดใครครับ โอ้ชอบรูปนี้จังเลยเนี่ยโอ้โห
มาร์คที่หนึ่งนะครับตามคาด
กลับมาคว้าชัยชนะที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งครับกับมาร์คมาเกซอเล็กมาเกสฟรานเชสโกบันดายา
รอสมเกียรติครับ
สนามแรกของปี
ซาโก้ สมเกียรติครับสมเกียรติ
ทั้งหลายนะโอ้โห
สรุปก็คือ top สามครับมาร์ค
อยู่นะฮะ
ที่หนึ่งนะครับ
นี่ครับมาร์คมาเกซกับอเล็กมาเกสครับ
กอบิโอครับเจ้าแฟบครับเจ้าแฟบ
อย่างหนึ่งนะครับ
มาร์คที่หนึ่ง
สัมภาษณ์อเล็ก
อเล็กที่สองนะครับก็เปโก้ที่สาม replay เหมือนเมื่อวานเลยครับ หลังจากดูแข่งเสร็จนะครับ ผมก็ ขี้เกียจรอรถนะครับว่าคนมันเยอะใช่ไหม ผมเลยลองหาวิธีครับเดินเดินไปรอบสนาม นู่น
จะสแตนฝั่งนู้นนะครับนี่นะ ฝั่งนู้นครับเดินวนมา วนมา <laughs> ไปดักนี้นะ อ่าผมพูดความรู้สึกก่อนดีกว่า ความรู้สึกสำหรับที่มาดูสนามที่นี่ครั้งแรกนะครับคือมาดูรถแข่งครั้งแรกอ่ะ คือผม รถเอ่อ MotoGP ใช่ไหมครับเป็นครั้งแรกที่ผมมาดูเลย หรือรถรุ่นอื่นก็แล้วแต่ครับที่เป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์แล้วแต่นี่คือครั้งแรกที่ผมมาสัมผัส ที่สนามจริงๆนะครับ คือ feeling มันแตกต่างชัดเจน ค่อนข้างแตกต่างชัดเจนจากที่ดูในออนไลน์นะครับหรือในแอปพลิเคชันหรือในช่องต่างๆแล้วแต่นะครับ คือในช่องเราจะเห็น เขาเรียกทุกโค้งเนาะ เห็นเอ่อ นักแข่งชัดเห็นทุกโค้งถ่ายทอดสดนะ เห็น ต่างๆเยอะนะครับแต่ผมบอกเลยครับมาอยู่มาดูที่สนามอ่ะ มันได้อรรถรสมากกว่านะ มันได้เอ่อเขาเรียกว่าได้ความมันที่มากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องเสียงต่างๆเองก็ตามเสียงกองเชียร์เองก็ตามนะครับ มันตื่นเต้นมันสนุกมากกว่านะครับ ผมแนะนำว่าสักคนที่ไม่เคยมาสักครั้งในชีวิตควรมาลองสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ดูนะครับ และคุณจะรู้ว่ามันแตกต่างนะครับ โดยเฉพาะทางตรงยาว คือโอ้โหเสียงเครื่องแบบเร้าใจมากรวมๆกันเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้แนะนำให้มาดูสักครั้งในชีวิตนะฮะอย่างน้อยๆเลยหนึ่งครั้งนะครับ ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามด้วยครับไปละสวัสดีครับ